สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังพี่น้อง FC พบกับผมนนท์นาวินณ์อีกเช่นเคยในเรื่องเล่าจากสนามรบ มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างนะครับก็กราบขออภัยพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่าน การเล่านะครับบางทีเล่าไปมันก็ตันพี่น้อง คิดอะไรไม่ออกบอกไม่ถูก ก็ต้องไปเล่าเรื่องอื่นบ้าง พอนึกทบทวนสติกลับมาเป็นปกติ ก็จำเหตุการณ์จำเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในอดีตได้ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเล่าเรื่องราว ในอดีตก่อนที่จะเป็น ยุทธการบ้านร่มเกล้า ในช่วงนั้นคือต้นปีพ.ศ. 2527 ผมจำได้ว่า หน่วยเหนือได้ส่งกองกำลังฐานพรานโชค13ค่ายปักธงชัย เข้าไปประจำการในพื้นที่ชายแดนด้านอีสานตอนใต้ก็คือจังหวัดบุรีรัมย์ จังหวัดสุรินทร์จังหวัดศรีสะเกษและจังหวัดอุบลราชธานี สถานการณ์ตามตะเข็บชายแดนในขณะนั้นนะครับล่อแหลมมากอันตรายมาก กองกำลังฐานเวียดนาม ของเฮงสำลินเนี่ยเขาลุก ขึ้นมายึดเนินต่างๆ ตามตะเข็บชายแดนอีสานตอนใต้ได้ทั้งหมด เนิน538ช่องโอบกช่องเมคาของจังหวัดบุรีรัมย์ ปราสาทตาเมือนทมปราสาทตาควายเขาพระวิหารเขาก็ยึดได้แล้ว ช่องอานม้า เนิน396เนิน400เนิน500เนิน408ช่องบุกตำบลโดมประดิษฐ์อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี เขาก็ยึดได้หมดพี่น้อง แต่ในขณะนั้น หน่วยของผมก็คือกองร้อยฐานพรานจู่โจมที่965นามเรียกขานว่าพรานหนุ่มฤทธิไกร ถูกส่งไปยังพื้นที่ช่องพระบาลัย ตำบลสำโรงเกียรติอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษภารกิจก็คือ ยึดแผ่นดินไทยบริเวณนั้นคืนกลับมา การสู้รบเกิดขึ้น นะครับเสียงปืนเสียงระเบิดดังกึ้มก้ำกึ้มก้ำอยู่ตลอดเวลา แต่ในที่สุดนะครับกองกำลังฐานไทยก็สามารถ ยึดเนิน642ช่องพระบาลัย กลับมาเป็นของประชาชนคนไทยได้เป็นผลสำเร็จ นี่คือความภูมิใจ ของตัวผมเองของทหารไทยทุกคนทุกท่านที่ร่วมปฏิบัติภารกิจในครั้งนั้น แต่ ในระหว่างที่เรากำลัง ลุกรบ กำลังบุกบั่นประจันบานในพื้นที่ช่องพระบาลัย ทางด้านภาคเหนือของประเทศไทย บริเวณ3หมู่บ้าน กิ่งอำเภอบ้านโคกจังหวัดอุตรดิตถ์ มีกองกำลังฐานลาวเคลื่อนกำลังเข้ามานับร้อยนาย พอเข้ามาปุ๊บ เขามาชี้เลย3หมู่บ้าน เป็นของลาว หน่วยความมั่นคงของฝ่ายไทยนะครับสังเกตการคือ ดูอยู่นาน ก็แสดงตัวตนบอกว่าไอ้3หมู่บ้านเป็นของไทย เกิดการถกเถียงกัน เกิดข้อขัดแย้งตกลงกันไม่ได้ จากนั้นก็ใช้อาวุธเข้าห้ำหั่นกัน เสียงปืนเสียงระเบิด ชายแดนด้าน จังหวัดอุตรดิตถ์เชื่อมต่อกับจังหวัดน่านจังหวัดพิษณุโลกจังหวัดเลยก็ดังขึ้นมานะครับในต้นปีพ.ศ. 2527 เช่นกัน สถานการณ์ไม่ได้อยู่แค่นั้นพี่น้อง อยู่ๆกองทัพบกโดยสปก.315 เขาก็แจ้งมาที่ชค513ค่ายปักธงชัยบอกว่า ให้ส่งกำลังพลทหารพลานจู่โจมจำนวน2กองร้อยเคลื่อนกำลังเข้าไปบริเวณบ้านบ่อเบี้ย กิ่งอำเภอบ้านโคกจังหวัดอุตรดิตถ์ สำหรับหัวหน้าคณะนายทหารที่เดินทางไปปฏิบัติภารกิจในครั้งนั้น ผมจำได้ว่าท่านคือ ร้อยตรีไตรรัตน์รูปขจร พวกเราในค่ายปักธงชัยเรียกท่านว่าหัวหน้าโจ นามเรียกขานจริงๆของท่านก็คือโจบางละจัน นายทหารท่านนี้ เป็นทหารม้า นะครับเดินทางมาจากค่ายอดิศร จังหวัดสระบุรีท่านเป็นน้องชายของ พลเอกมนูญกฤษรูปขจร เป็นน้องชายคนเล็ก นะครับการเคลื่อนกำลังไปในครั้งนั้นไปในนามหน่วยเฉพาะกิจพลานสายฟ้าส่วนแยกที่15ลุกเข้าไปในพื้นที่นะครับ ภารกิจแรก นะครับก็คือหาข่าวความเคลื่อนไหวของกองกำลังฐานลาวที่เคลื่อนกำลังเข้ามา ไปดูว่า เขาเข้ามาวัตถุประสงค์ที่แท้จริงของเขาคืออะไร กำลังอีกส่วนหนึ่ง นะครับ ปฏิบัติภารกิจในลักษณะของผลักดัน ป้องปรามไม่ให้กองกำลังฐานลาวเนี่ยลุกเข้ามาในพื้นที่3หมู่บ้าน เท่าที่จำได้นะครับก็คือแถวแถวบ้านบ่อเบี้ย นะครับแล้วก็อีก2หมู่บ้านแต่ผมจำชื่อไม่ได้ต้องกราบขออภัยพี่น้องทุกคนทุกท่านจริงๆ2 เดือนเต็ม ที่หน่วยเฉพาะกิจพลานสายฟ้าส่วนแยกที่15ของชก513ค่ายปักธงชัยปฏิบัติภารกิจอยู่ที่นั่น ยิงกันบ่อยปะทะกันบ่อยเขาเข้ามาเราก็ปะทะ คือเขาพยายามยั่วยุพยายามลุกอยู่ตลอดครับพี่น้อง แต่สถานการณ์ในขณะนั้น ตามที่ ผมสังเกต กองทัพบกไทยหรือว่าทหารไทยเขาก็ไม่อยากจะเปิดศึกหลายด้าน เพราะทางด้านอีสานตอนใต้บุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษจังหวัดอุบลราชธานีตอนนี้ เขาก็คิดหนักกำลังทั้งหมดในพื้นที่กองทัพภาคที่2แล้วก็หน่วยรบพิเศษเขาก็เคลื่อนกำลัง มาประจำการในพื้นที่เขตงานอีสานตอนใต้ กำลังอีกส่วนหนึ่ง ถูกแบ่งเข้าไปในพื้นที่กองทัพภาคที่3ก็คือบ้านบ่อเบี้ย อำเภอบ้านโคกจังหวัดอุตรดิตถ์ นะครับ พี่น้องจะเห็นว่าในปีพ.ศ. 2527 เรามีศึกสองด้าน นะครับคือกับกองกำลังฐานเวียดนามเฮงสำลินที่ลุกเข้ามาทางประเทศกัมพูชา ในส่วนทางภาคเหนือ เขาลุกมาจากประเทศลาว อยู่ๆเข้ามาขี้ตู่บอกว่าไอ้สามหมู่บ้านเนี่ยเป็นของลาว ทางไทยก็บอกไม่ได้เฮ้ยไอ้น้องเองเป็นน้อง หมู่บ้านนี้เป็นของพี่เป็นของไทย เองจะมายึดครองเองจะมาบุกลุกเข้ามาไม่ได้ มันต้องข้ามศพพี่ไปก่อนทหารไทยบอกว่าอย่างนั้น ก็เกิดการสู้รบกัน ปะทะกันอยู่พักหนึ่ง นะครับก็เกิดการเจรจากันคือขอหยุดยิง แต่ ในระหว่างการเจรจากันนั้น ในพื้นที่บ้านร่มเกล้า ก็มีกำลังพลคนของลาวเคลื่อนกำลังเข้ามา ประจำการในพื้นที่ ใกล้ๆบ้านร่มเกล้า จากนั้นเขาก็ลุกเข้าไป บนเนิน1428ก่อนที่จะเกิดสงคราม บ้านร่มเกล้า คือเนิน1428อำเภอชาติการจังหวัดพิษณุโลก เป็นเนินสูงข่มเป็นเนินที่สูง ที่สุดณบริเวณนั้น คือเมื่อเขาขึ้นไปข้างบนนะครับเขาจะมองรอบๆภูมิประเทศรอบๆใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรเขาสามารถมองเห็นหมดเขาก็ไปยึด แต่ในความเป็นจริงแล้ว ตั้งแต่รัฐบาลโดยท่านพลเอกเปรมติณสูลานนท์ ที่เขามีคำสั่งที่ 66/2523 คือให้นำการเมือง นำการทหาร พื้นที่บริเวณนั้น เขาจะจัดสรรเป็นที่ทำกินให้กับผลท.คือผู้ร่วมพัฒนาชาติไทย นะครับคือเขาเจรจาไปถึงขั้นที่ว่า กองกำลังผกค.หรือว่าผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ในพื้นที่แถบนั้น เขายอมวางอาวุธแล้ว แต่มีข้อตกลงกันว่า จะต้องจัดสรรที่ทำกิน ให้กับพี่น้องผู้หลงผิดทั้งหมด รัฐบาลไทยในขณะนั้นเขาก็เลย ใช้พื้นที่รอบๆบริเวณบ้านร่มเกล้าเนื้อที่ประมาณสัก70ตารางกิโลเมตรประมาณนี้ นะครับเขาก็เปิดให้ บริษัท เข้าไป สัมปทานเปิดป่า ก็คือบริษัทอุตรดิตถ์ มอเตอร์เวิร์ก กับบริษัท ลุ่งตะการค้าไม้ เข้าไปหักล้างถางพงไปเปิดป่าพูดง่ายๆเพื่อจัดสรรที่ทำกินให้กับผลท.คือผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยในขณะนั้น แต่ กองกำลังทหารลาวเขามองว่า เราลุกพื้นที่ของเขา เขาก็พยายามแทรกซึมเข้ามา ปฏิบัติ การทางทหารในพื้นที่แถบนั้นทหารไทยของเราก็ไม่ยอม ต่อมาเขาก็ได้บุกเข้าโจมตีเขาเรียกว่าบริษัทที่เข้าไปสัมปทานป่าไม้ นะครับก็ทำให้มี ประชาชนคนขับรถ ตักรถ แทรกเตอร์เนี่ยเสียชีวิต นี่คือสงครามย่อยๆเริ่มต้น นะครับเมื่อเขาเคลื่อนกำลังเข้ามาดังนั้นกองกำลังทหารไทยนะครับ ก็เคลื่อนกำลังในพื้นที่ของกองทัพภาคที่3เข้าไปทหารราบทหารม้าทหารปืนใหญ่ทหารพรานจู่โจมจากชค13ค่ายปักธงชัยเข้าไปในพื้นที่ นะครับสถานการณ์ตอนนั้นเป็นอย่างนั้น ลาว คือกองกำลังทหารลาวหรือว่ารัฐบาลลาวในสมัยนั้นนะครับตามที่ผมมีข้อมูลอยู่เขาบอกว่า เราเนี่ย ไปล้ำ พรมแดนเขตประเทศลาว แต่ฝ่ายไทยก็บอกว่าลาว ข้ามลำน้ำเหืองเข้ามาบุกเขตประเทศไทย นะครับต่างคนต่างมอง ตามที่ผมไปศึกษามา พื้นที่ลำน้ำเหืองนะครับ มีอยู่สองสาย สายที่รัฐบาลลาวหรือกองกำลังทหารลาวเขายึดถือนะครับก็คือ แม่น้ำเหืองป่าหมัน เขายึดถือเอาแผนที่บริเวณนั้น แต่ ของไทยหรือว่ารัฐบาลไทยยึดเอา แม่น้ำเหืองงา คือทางนู้นเขายึดตรงนู้น นะครับก็กลายเป็นว่าเราลุกเขา แต่เรายึดเอาตรงนี้ก็กลายเป็นว่าเขาลุกเราคือพื้นที่มันเป็นสองแง่งมันเหมือนกิ่งไม้นะครับมันฉีกออกเป็นสองทาง อันในสุดที่อยู่ติดฝั่งประเทศเราเราบอกว่าของเรา ไอ้กิ่งที่มันอยู่ฝั่งประเทศไทยเราก็บอกว่าของเขาอยู่ฝั่งนี้เกิดการสู้รบกัน นะครับ จากนั้น ลาวเขาก็เคลื่อนกำลังจำนวนมหาศาลเข้ามาในพื้นที่ เพราะในเบื้องต้น1428เนี่ยเขายึดได้แล้วไง แล้วป่าเขาบริเวณนั้นนะครับเป็นป่าที่ สูงชันสลับซับซ้อน ทหารไทย พูดง่ายๆบอกตรงๆ ไม่คุ้นพื้นที่ไม่เคยเข้าไปในป่าดงดิบบริเวณนั้น ก็ทำให้เพลี่ยงพล้ำเกิดการสู้รบกันอย่างหนัก นี่คือจุดเริ่มต้นของการเคลื่อนกำลังเข้าประหัตประหารกันระหว่างกองกำลังทหารไทยกับกองกำลังทหารลาว ซึ่งถือได้ว่าเป็นบ้านพี่เมืองน้อง แต่ น้องก็บอกว่าพี่ไปลุกบ้านน้อง พี่ก็บอกว่าน้องมาลุกบ้านพี่ไม่ได้เองต้องถอยกลับไปที่บ้านของเอง ฝั่งลาวเขาก็บอกว่าพี่ ถอยกลับเข้าไปในบ้านของพี่ ตกลงกันไม่ได้จากนั้นประหัตประหารกัน สงครามบ้านร่มเกล้าจึงเริ่มขึ้น เมื่อ หน่วยข่าวความมั่นคงของฝ่ายไทยเขาตรวจพบว่า มีการสะสมเสบียงอาหารของทหารลาวจำนวนมาก คือเขาไปกว้านซื้อพวกเสบียงอาหารตามหมู่บ้านต่างๆในพื้นที่รอบๆบริเวณอำเภอชาติการจังหวัดพิษณุโลก หน่วยข่าวความมั่นคงของฝ่ายไทยเขาตรวจพบ เอ๊ะ ทำไมทหารลาวลงมากว้านซื้ออาหารจำนวนมากเข้าไปในพื้นที่มีเท่าไหร่ก็ไม่เหลือมีเป็นรถปิกอัพมีเป็นรถ10 ล้อมีเป็นรถพ่วงเขาซื้อหมด ซื้อเพื่อไปกักตุนเป็นเสบียงอาหาร ในการสู้รบกับ กองกำลังทหารไทย เมื่อหน่วยข่าวความมั่นคงเขาก็ตรวจพบอย่างนั้นนะครับเขาก็รายงานไปที่ กองบัญชาการกองทัพบก กองทัพภาคที่3จากนั้นก็เกิดการประสานงาน รวบรวมกำลังทั้งหมดที่มีอยู่ในพื้นที่กองทัพภาคที่3ฐานพรานจู่โจมจากชค513ค่ายปักธงชัย หน่วยรบพิเศษ จากหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษก็ถูกส่งเข้าไปในพื้นที่ จากนั้น นะครับเกิดสงครามใหญ่ขึ้นมา ทำให้มีพี่น้อง ทหาร ตำรวจพลเรือน เสียชีวิตเป็นจำนวนมาก ไม่เฉพาะฝ่ายเราฝ่ายเขาก็เสียหายเยอะพี่น้อง แต่ทางฝ่ายเขาเท่าที่ผมทราบหลายร้อยนาย ฝ่ายเรา ก็หลายร้อยนาย แต่หลายร้อยนายของฝ่ายเรา นะครับก็มีบางส่วน ตามที่พี่น้องรับรู้รับทราบ จากคลิปแรกที่ผมได้ทำขึ้นมา มูลเหตุ ของสงครามบ้านร่มเกล้า ตอนต่อไปเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังจากนั้นเกิดอะไรขึ้น จึงนำไปสู่การ เปิดยุทธการภูสอยดาวหรือว่ายุทธการบ้านร่มเกล้าขึ้นมา คลิปหน้าพบกัน คลิปนี้ขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกท่านที่ติดตามรับฟังรับชมจนจบขอบคุณครับ สวัสดีครับ มันมีมูลเหตุพี่น้อง ทุกอย่าง มันจะต้องมี จุดเริ่มต้นของความขัดแย้งถ้างั้น มันฆ่ากันไม่ได้มันยิงกันไม่ได้พี่น้อง คลิปหน้าจะเล่าให้ฟัง